สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับข้อ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ ผมให้หัวข้อนี้ว่าฉวยโอกาสประกาศในความวุ่นวายในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อชาวยิวบางคนนะครับไม่รู้จริงว่าท่านอาจารย์เปาโลนั้นได้พาชาวยิวด้วยกันเนี่ยนะครับที่เป็นมาจากต่างชาติเนี่ยเขาบนตัวไว้กับพระเจ้าแล้วก็จะไปถวายเครื่องบูชาที่พระวิหารแต่คนเหล่านั้นหาเรื่องเปาโลครับโดยการบอกว่าท่านเปาโลเนี่ยได้พาคนต่างชาติเข้าไปก็หาเรื่องกลั่นแกล้งท่านแล้วก็กล่าวบอกกับหาเรื่องท่านโดยการจะให้ประหารท่านเนี่ยนะครับในพระคัมภีร์ในข้อที่ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพวกทหารจะพาเปาโลเข้าไปในกรมทหารเปาโลจึงกล่าวแก่นายพันว่าข้าพเจ้าจะพูดกับท่านสักหน่อยได้หรือนายพันจึงถามว่าเจ้าพูดภาษากรีกเป็นหรือเจ้าเป็นชาวอียิปต์ที่ก่อการกบฏแต่ก่อนและพาพวกมือมีด สี่พัน คนเข้ามาในถิ่นทุรกันดารมิใช่หรือเปาโลตอบว่าข้าพเจ้าเป็นคนยิวเกิดในเมืองทาร์ซัสแคว้นซีลิเซียไม่ใช่พลเมืองของเมืองย่อมย่อมข้าพเจ้าขออนุญาตท่านพูดให้กับคนเหล่านั้นฟังหน่อยครั้นนายพันอนุญาตแล้วเปาโลจึงยืนอยู่ที่บันไดโบกมือให้คนทั้งปวงเพื่อให้คนทั้งปวงเงียบลงและท่านจึงกล่าวเป็นภาษาฮีบรูในพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะสังเกตว่าท่านอาจารย์เปาโลเองนั้นฉวยโอกาสครับแม้ว่าคนเหล่านั้นกำลังจะต่อต้านท่านแต่ท่านอาจารย์เปาโลรู้ดีว่าท่านนั้นพระเจ้าได้ทรงเรียกมาเพื่อจะมาประกาศเรื่องของพระเจ้าและประกาศกับชาวยิวประกาศกับคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติหรือจะเป็นกษัตริย์ท่านรู้ตัวเองดีดังนั้นเองท่านจึงฉวยโอกาสที่จะประกาศโดยอันที่หนึ่งครับท่านหาโอกาสพูดโดยใช้ปัญญาท่านรู้ดีว่าตอนนี้นายร้อยเนี่ยนะครับจะพาท่านเข้าไปในกองทหารแต่ว่าแทนที่ท่านจะเข้าไปท่านกลับพูดเป็นภาษากรีกครับเพราะท่านรู้ดีว่าคนเหล่านี้ฟังภาษาอาราเมกหรือภาษาฮีบรูไม่รู้เรื่องท่านก็เลยพูดเป็นภาษากรีกครับจนนายพันถามว่าเจ้าพูดภาษากรีกได้หรือแล้วก็บอกว่าท่านเป็นชาวอียิปต์หรือเปล่านะท่านบอกว่าเขาเป็นชาวยิวนะฮะเกิดในซีลิเซียแล้วก็คงจะพูดเป็นภาษากรีกแล้วฮะเพราะว่าคนเหล่านั้นถึงเข้าใจท่านพูดกับนายพันเป็นภาษากรีกเพื่อขออนุญาตพูดกับคนที่ปรักปรำท่านข้อสามสิบเจ็ดเรารู้ดีว่าคนโรมันเนี่ยนิยมคนมีความรู้และท่านก็ใช้ภาษากรีกนะครับพูดอย่างคนมีความรู้ให้คนนั้นฟังเหตุการณ์ที่ในข้อที่สามสิบแปดเนี่ยที่ชาวอียิปต์มีการกบฏก่อขึ้นเนี่ยนะครับท่านบอกว่าท่านไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยนะครับท่านบอกว่าท่านเป็นชาวยิวนั่นคืออันที่หนึ่งครับท่านหาโอกาสที่จะพูดท่านใช้ภาษากรีกเพื่อจะให้ผู้พันเนี่ยนะครับอนุญาตท่านที่จะพูดกับคนทั่วไปเมื่อท่านได้โอกาสปั๊บท่านก็พูดเป็นภาษาฮีบรูในข้อสี่สิบบอกว่าท่านพูดภาษาฮีบรูก็คือภาษาอามาเลกนั่นเองซึ่งเป็นภาษาที่ในภาพยนตร์เรื่อง Passion of Christ ของพระเยซูคริสต์เนี่ยใช้ภาษาอาราเมกนะฮะเรารู้ดีครับว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะครับได้ใช้ท่านไปประกาศตั้งแต่วันที่ท่านได้รับการเจิมจากอานาเนียพระเจ้าทรงตรัสกับท่านว่าคนคนนี้เป็นภาชนะที่จะนำข่าวประเสริฐไปยังชาวยิว กษัตริย์และคนต่างชาติเราจะสังเกตว่าอาจารย์เปาโลเองต้องประกาศกับชาวยิวด้วยดังนั้นเองท่านถือโอกาสนี้ครับที่จะประกาศแม้ว่าดูมันเหมือนความวุ่นวายและมันล่อแหลมกับการถูกทำร้ายร่างกายแต่ท่านก็ฉวยโอกาสที่จะประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าท่านหาโอกาสจะพูดโดยใช้ปัญญาครับและท่านตระหนักถึงการทรงเรียกที่ท่านพูดนั้นเพราะท่านรู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกท่านมาให้ประกาศกับชาวยิวเหล่านั้นท่านจึงไม่เสียเวลาไปครับท่านฉวยโอกาสที่จะประกาศเรื่องพระเยซูคริสต์วันนี้เหมือนกันครับเวลาที่เราจะหาโอกาสพูดเรื่องพระเจ้า นะครับใช้ปัญญาของเรา และขณะเดียวกันตระหนักครับว่าพระองค์เรียกเรามาเพื่อจะเป็นพยานเรื่องของพระองค์ให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตที่พูดเรื่องพระเจ้าเสมอขอบใจพรครับ